ครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วกับครัวไก่ชาววังนะครับ ตี้หันอยู่นี่คือบ่าฟักขี้หมูนะครับ บ้านผมฮ้องฟักขี้หมูนะครับ ฮู้สึกว่าภาคกลางหรือภาคอื่นมันจะฮ้องว่าฟักหม่นนะฮะ ฟักหม่นนะครับ ครับ แก๋งใส่ไก่นะครับ นี่ไก่ไซส์กิโลนะครับ สับมาเรียบร้อยเพื่อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา มาติดตามกั๋นเลย เอาครึ่งเดียวพอแล้วนะครับ เกลือครับ กระเทียมครับ ข่าครับ ตะไคร้ครับ รากผักชีครับ สัก 1 ช้อนนะครับ แก่นหอมป้อมหรือเม็ดผักชี มะแขว่นครับ ขาดบ่ได้ครับ พริกแห้งครับ ตามชอบนะครับ ฮาสับนะครับ กะปินิดหน่อยเพื่อความนัว น้ำล้างครกครับ ใส่น้ำพอท่วมนะครับ ช้อนเอาฟองออกนะครับ ไก่สุกแล้ว ฟักใส่ไปเลยนะครับ โอเคแล้วครับ นี่นะครับ ฟักก็สุกละ ฟักเปื่อยแล้วนะฮะ ใสๆ นี่นะครับ ปรุงรสครับ ด้วยผงปรุงรส รสไก่นะครับ 1 ช้อนใส่ไป น้ำปลาครับ หนึ่ง สองครับ ชิมครับ โอเคแล้วครับ วุ้นเส้นนะครับ ใส่ไปครับ บ่ใส่ก็ได้นะครับ บางคนตี้บ่ชอบก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ปิดเตาเลยครับ ใผมักเผ็ดก็ใส่ไปนะครับ ผมชอบเผ็ดครับ รอยพริกครับ ใบมะกรูดฉีกครับ ใส่ไป โอ้โห น่ากินขนาดเลยครับ นี่ สีสัน โอ้โห หอมมากเลยครับ สุดท้ายครับ ต้นหอมผักชีครับ นี่ ใส่ไปเลยครับ โอ้โห หอมครับพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ นี่นะครับ แกงว่าฟักขี้หมู หรือฟักหม่นใส่ไก่นะครับ ครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดฮูปกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ